เอาละครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งก็มีคู่ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับพบกันท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเอฟเวอร์ตันอันดับที่ 14 ในตารางคะแนนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งคู่นี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ความคมเนี่ยต่างกันสุดขั้วและวันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาบอกกับพี่ๆทุกท่านนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้นะครับในฟอร์มพักหลังๆนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวนทางกันโดยสิ้นเชิงนะก็แน่นอนนะครับว่าหนึ่งในไฮไลท์ของเกมนี้ก็คือการที่เดวิดมอยส์นะครับผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันเนี่ยจะได้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากเคยไปรับงานกุนซือของที่นั่นนะครับในฐานะทายาทของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งเรานะครับก็จะมากล่าวถึงเกร็ดความรู้นะครับที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้ก่อนเกมกันซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้นะครับเจอกันทีไรก็เป็นฝันร้ายของท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับซะส่วนใหญ่เลยแม้ว่าในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะมีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นักแต่เชื่อหรือไม่นะครับว่าการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเอฟเวอร์ตันเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้ทั้งหมดเลยซ้ำร้ายนะครับถ้าหากว่านับเฉพาะ 4 เกมหลังสุดนะครับที่พวกเขาเจอกันเนี่ยเอฟเวอร์ตันนะครับไม่เคยทำประตูใส่ปีศาจแดงได้เลยถ้าหากว่าเกมในวันนี้มันยังได้บทสรุปแบบเดิมมันก็จะถือว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี 1960 ที่เอฟเวอร์ตันเนี่ยแพ้คู่แข่งครับในลีกถึง 5 นัดติดต่อกันในสภาพที่แบบว่าเจาะตาข่ายไม่ได้นะครับแม้แต่ครั้งเดียวเลยโดยทีมสุดท้ายก่อนหน้านี้ที่ทำแบบนั้นใส่พวกเขาได้ก็คือวูฟแฮมตันสำหรับแมนยูไนเต็ดเองนั้นพวกเขาก็มีลุ้นบุกไปชนะถึงถิ่นกูดิสันพาร์คในเกมลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2007 หลังจากตอนเดือนตุลาคมปี 2022 ที่เคยกลับมาพร้อมกับสกอร์ 2-1 ส่วนซีซั่นที่ผ่านมาพวกเขาก็เก็บชัยได้ด้วยสกอร์ 3-0 และก็ในพักหลังๆนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเจ้าบ้านนะครับหรือว่าเอฟเวอร์ตันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคมอยู่พอสมควรครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเอฟเวอร์ตันเนี่ยก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงสุดๆนะครับจนถึงขนาดที่ว่าในเกมลีกนะครับ5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขายิงไปได้ถึง 12 ประตูเลยทีเดียวมากกว่าที่ทำได้ในช่วง 16 เกมก่อนหน้านั้นซะอีกครับจากการที่ช่วงนั้นก็ทำได้เพียงแค่ 11 ประตูเท่านั้นไม่เพียงแค่นั้นถ้าหากว่านับเฉพาะเกมลีกที่เล่นในกูดิสันพาร์คในช่วง 3 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเอฟเวอร์ตันครับยังทำได้อย่างน้อย 2 ลูกครบทุกเกมด้วยนะครับใน 3 นัดหลังสุดซึ่งครั้งสุดท้ายนะครับที่พวกเขาเคยยิงในบ้านได้ดีนะครับแล้วก็นานกว่านี้เนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี 2017 แล้วนะครับซึ่งห่างกับชุดปัจจุบันค่อนข้างนานพอสมควรจนถึงเดือนธันวาคมนะครับของปีเดียวกันที่เคยทำประตูนะครับในเกมเหย้านัดละ 2 ประตูนะครับในพรีเมียร์ลีกได้ถึง 5 นัดติดต่อกันและเจ้าบ้านคมไม่ว่านะครับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บุกมานะครับก็มีปัญหาในแดนหน้าด้วย ในทางตรงกันข้ามนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องการทำประตู จนทำให้ในซีซั่นนี้นะครับพวกเขาเนี่ยยิงประตูในเกมลีกไม่ได้นะครับ10 นัดเข้าไปแล้ว โดยมีเพียงเอเวอร์ตันนะครับที่เท้าบอดนะครับเยอะกว่าพวกเขาเป็นจำนวน 12 นัด แต่ผลงานที่เลวร้ายแบบนั้นส่วนใหญ่มันเกิดในยุคของชอนไดนะครับไม่ใช่ในยุคของเดวิดมอยส์ผลงานดังกล่าวทำให้ตอนนี้แมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ทาบสถิติการทำประตูในพรีเมียร์ลีกครับภายในฤดูกาลเดียวไม่เยอะที่สุดนะครับหากว่านับจำนวนนัดนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะโดยเท่ากับที่เคยทำไว้ครับในฤดูกาลที่ 2004-2005 นะครับกับ 2015 และก็ 2016 และมันก็มีโอกาสสูงที่แมนยูไนเต็ดครับจะสร้างสถิติสุดเลวร้ายขึ้นมาแบบเดียวๆได้ นอกจากนี้ครับเกมลีก 10 นัดหลังสุดแมนยูไนเต็ดนะครับยังทำประตูในช่วงครึ่งแรกได้เพียง 1 ประตูเท่านั้น นั่นคือลูกจุดโทษของบรูโน่ เฟอร์นันด์สนะครับในเกมที่ว่าเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งนี่ถือเป็นการทำประตูจากจังหวะโอเพนเพลย์ในช่วงครึ่งแรกไม่ได้ติดต่อกันนานที่สุดของแมนยูไนเต็ดหากว่านับเฉพาะเกมลีกด้วยนะขณะเดียวกันตอนนี้แมนยูไนเต็ดครับก็เป็นทีมที่มีอัตราการเปลี่ยนโอกาสการทำประตูเป็นสกอร์ได้เนี่ยจริงๆถือว่าน้อยที่สุดนะครับเป็นอันดับ 2 ของลีกเลยก็ว่าได้ที่จำนวนเพียง 8.4% นะครับเท่านั้นนะซึ่งถือว่าน้อยมากโดยทีมที่ทำได้แย่กว่าพวกเขาก็คือเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมในอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนด้วยตัวเลขที่ 7.9% แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าเอเวอร์ตันได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็อยู่ในมือของเดวิดมอยส์ด้วยนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ากำลังใจในบ้านนะครับน่าจะไม่น้อยหน้าเลยแหละมอยส์สามารถนำทีมของตัวเองเอาชนะแมนยูไนเต็ดในเกมลีกนัดเหย้ามาได้แล้ว 2 นัดติดต่อกัน นั่นคือตอนเดือนพฤษภาคมครับปี 2023 ที่พาเวสต์แฮมนะครับไปคว้าชัยได้ 1-0 ตามด้วยเดือนธันวาคมนะครับของปีเดียวกันที่ขุนค้อนในพิชิตปีศาจแดงด้วยสกอร์2-0 ส่วนเกมลีกนัดเหย้าครั้งสุดท้ายในฐานะกุนซือเอเวอร์ตันของเขาเจ้าตัวเอาชนะแมนยูไนเต็ดได้เช่นกันครับได้แก่เกมที่จบลงด้วยสกอร์1-0นะครับเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2012 และนี่ครับคือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามากระจายให้กับพี่ๆทุกท่านก่อนเกมในค่ำคืนนี้ครับระหว่างเอเวอร์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับและสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันไปก็ขออนุญาตฝากอะไรไว้สักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าฟุตบอลเนี่ยทำการแข่งขันเยอะแยะมากมายก่ายกองครับ5ลีกใหญ่แห่งยุโรปอยู่กันครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันครับกาโชซิลาอิตาลีลาลีกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแล้วก็รวมไปถึงลีกชั้นนำอื่นๆด้วยนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยแล้วก็กล่าวมาซึ่งบอกได้เลยว่าทำการแข่งขันเยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกินครับและสำหรับท่านใดนะครับที่หาแนวทางฟุตบอลดีๆนะครับช่องวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆก็ขออนุญาตฝากไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับกับช่องนี้เป็ดแมตช์เดย์มีแนวทางฟุตบอลให้ทุกวันนะครับวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลทุกตัวนะครับใครสนใจอยากจะได้แนวทางนะครับหรือว่าอยากจะได้ทัศนะดีๆก็ขออนุญาตฝากไว้หน่อยแล้วกันกับช่องนี้เป็ดแมตช์เดย์มีวิเคราะห์บอลลงช่องให้ทุกวันครับก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยก็แล้วกันครับ